โดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยใหญ่ไหมเนี่ยท่าทางจะใหญ่นะเนี่ยอุ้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 ยดึงไม่อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยดึงไม่เข้าเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยไหนไหนไหนมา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 ท่าทางเอาเรื่องท่านผู้ชมไหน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 ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นสิขึ้นอุ้ยท่านผู้ชมไปอุ้ยไปโลมันเนี่ยพาดเอาแล้วลุยหมายเดิมนะครับผมเนี่ยเมื่อวานนี้เราได้ตรงนี้ไป2ตัวนะท่านผู้ชมนี่ฮะเหยื่อตกปรากฏช่างสายล่านะครับผมเนี่ยสติกเกอร์ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวติดเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะมาวันนี้เราลุยกันต่อผมนะเทสหมายเดิมนะนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไม้นะโคตรสวยท่านผู้ชมนะตรงนี้มันเป็นวังนะครับผมช่วงนี้น้ำยังไม่แดงนะครับผมเนี่ยปลาจะมาอยู่ตามวังแบบนี้เลยเอาไปลุยเลยเหยื่อตกปรากฏช่างสายล่าจะมีเนี่ยเหล็กเกี่ยวเบ็ดไปให้ด้วยนะครับผมนี่ท่านผู้ชม เนี่ยวิธีการใช้นะผมนะ เปิดมาก่อนท่านผู้ชมนะอันนี้เราจะไม่ต้องสัมผัสเหยื่อนะมันดีอย่างตรงนี้นะผม มันดีอย่างตรงที่ว่ามือเราจะไม่เลอะเหยื่อนะนี่เลยทีนี้เราก็จะเอาเนี่ยตัวเบ็ดนะผมเนี่ย เกี่ยวกับตะขอเนี่ยผม ดึงให้ตึงนะผมเนี่ยดึงพอดึงตึงปุ๊บทีนี้เราก็บีบเหยื่อใส่นะนี่เนี่ยใช้งานง่ายนะครับผมนี่ฮะทีนี้เราก็หมุนใส่ไปเลยหมุนใส่ไป เนี่ยมือเราไม่ต้องสัมผัสเหยื่อนะไม่ต้องไปปั้นเหยื่อแล้ว <laughs> เนี่ย ตกหมายธรรมชาติอย่างนี้ถ้าเราไม่ได้อ่อยฮะใส่ไปเยอะๆหน่อยฮะให้กลิ่นมันฟุ้งๆนะผมไม่ต้องเสียดายนะไหนท่านผู้ชมแจ๋วไปลุย นี่ฮะตรงนี้แหละ นี่ ป่าตรงนี้มันเป็นวังนะครับผมเนี่ยป่าจะอยู่กันตรงนี้แหละนี่ท่านผู้ชมลองดูนะนี่ นี่ฮะวืบลงไป นี่ฮะเรียบร้อยท่านผู้ชม รอทีนี้รอแล้ว โดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยใหญ่ไหมเนี่ยท่าทางจะใหญ่นะเนี่ยอุ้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 ยดึงไม่อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยดึงไม่เข้าเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยไหนไหนไหนมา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 ท่าทางเอาเรื่องท่านผู้ชมไหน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 ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นสิขึ้นอุ้ยท่านผู้ชมไปอุ้ยไปโลมันเนี่ยพาดเอาแล้วโอ้ยเดี๋ยวไม่พันเดี๋ยวไม่พันอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไงท่านผู้ชมโอ้ยเต็มเต็มนี่ผมบอกแล้วโอ้ยเอาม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 าโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ท่านผู้ชม เป็นโลเป็นโลเอาละเอาละอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวเอาไงวะเนี่ยเดี๋ยวไม่พันเดี๋ยวพันโอ้โหเอา มา ของใจว่าแล้วดึงถ้าไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชมเอามันจะขาดไปเนี่ยอย่าขาดนะเว้ย อย่าขาดนะอย่าขาดนะอย่าขาดนะโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวฮึบฮึบเดี๋ยวอย่าขาดนะฮึบโอ้โห ตายหาแล้วท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหของแท้ของแท้ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห ดูตัวท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหนี่ท่านผู้ชมดูตัวยาวเป็นแขนเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหบอกแล้วผมบอกแล้วว่ามีตัวไม่เหลือท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวแจ๋วท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวลงกันต่อท่านผู้ชมนะผมว่ามีอีกแน่นอนท่านผู้ชมไปเหยื่อถ้าเราไม่ดีจริงไม่มีทางเข้าง่ายๆนะนี่ฮะใหญ่ๆครับ เอานี่เลยท่านผู้ชม รอลุ้นนี่ฮะ ติดไหม มันแรงเหมือนจะไม่ติดนะตัวนี้ ไม่ เดี๋ยวเอาใหม่ช่างขยับจากจุดนั้นนะฮะที่เรานั่งกันนะผมเมื่อกี้ได้ตัวใหญ่ฮะช่างจะมาลองนี้ดูแต่ตรงนี้มันลงยากที่ท่านผู้ชม ตรงนี้น้ำจะตื้นๆนะนี่นะมันต้องไปตรงนู้นนะครับผมน้ำมันขึ้นมานะ แม่ถ้าเข้าไปข้างในได้นะผมบอกเลยแจ๋วเลยท่านผู้ชมจะลองดูตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมมีตัวดึงไหมท่านผู้ชมจัดไป โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วจะไปไหน ไงท่านผู้ชมเอา แม่เป็นไงเป็นไงครับไงครับไอ้ดึงสองรอบไม่โดนท่านผู้ชมนี่ มา มาฮะใส่จนได้สวยๆนะครับผมเนี่ยขนาดตรงนี้น้ำตื้นๆนะท่านผู้ชมนี่ ปลายังเข้ากันดีเลยท่านผู้ชมไปต่อนะตัวที่สองแล้วนะครับผมนะมีอีกไหมท่านผู้ชม ลงเอาเลยท่านผู้ชมเอาแล้ว ลงปุ๊บเอา ถอดเลยท่านผู้ชม เอาลองดู ถอดจะโดนไหม ยัง เอาโดนไหมโดนไหมโดนไหมโดนนี่ไงท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอามาโอ้ยท่านผู้ชม ตัวที่สามครับผมเนี่ยครับโอ้โหแจ๋วเห็นน้ำตื้นๆนะผมเนี่ยโอ้โหดูเถอะตัวที่สามท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหลงไปเพิ่มตาเอาเลยอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยจัดไป ก็วันนี้ประมาณ40 นาทีผมก็ว่าที่แรกว่าจะเอาสักตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ มันลูกติดพันสักหน่อยท่านผู้ชมเนี่ย40 นาทีเนี่ยผมเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมกลับไปชั่งให้ดูผมเนี่ยตัวนี้ก็ตัวไม่โตนะแต่พอเอาได้ผมเนี่ยตัวขนาดนี้กำลังอร่อยท่านผู้ชม ก็อย่างนี้นะผมนะสนใจนะผมนะอย่าตกปรากฏช่างสายล่าผมเนี่ยสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผม แล้วเดี๋ยวผมกลับไปชั่งให้ดูที่บ้านผมว่าตัวนี้ขนาดไหนครับผม จุ่มเรามาลองดูแล้วว่าตัวนี้ใหญ่ขนาดไหนครับผมเนี่ยไหนเลยช่างมานี่แล้วนะมาลองดูกิโลแล้วครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับผมมาลองดูปึ๊บ นี่ ดูมันดูมันดูมันเท่าไหร่เนี่ย โล2นะครับผมเนี่ยครับโอ้โห ดู สวยๆเลยท่านผู้ชม จัดไปท่านผู้ชม สนใจครับผมนะเหยื่อตกปลากดช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผม สวัสดีครับ